สวัสดีครับผมอยู่กับบุญรอดดั้มTeamเช่นเคยนะครับ ย้ายครับย้ายเจ้าก้านยาวกลับมาบ่อที่ว่า ดินทรายหนาๆยังไม่ทันตัดสวนยางเสร็จเลยเจ้าก้านยาวก็มาเปิดบ่อแล้วครับ อ่ะมาดูสภาพกันครับขุดเมื่อปีที่แล้วนะ เมื่อปลายปีที่แล้วเป็นยังไงบ้าง ย้ายมาเมื่อวานตอนเย็นครับ โอ้โห น้ำซึมมาเลยฮะ แต่ใสแจ๋วเลย มองเห็นพื้นชั้นล่างเลยฮะ น้ำใสมาก แล้วอย่างนี้จะลงชั้น2ได้ปะเนี่ย นี่ฮะ จะให้ดูสภาพบ่อก่อนนะ งานนี้มีลงชั้น2แน่นอนครับถ้าอาจารย์ทุยขุดแบบนี้นะ มีชั้น2แน่ แล้วมองดูสภาพดินดิ ดินยังคงมีความชื้นอยู่ แล้วมันจะขึ้นบ่อไหวไหมล่ะ ไม่ใช่มันจะแบบนืดๆแบบท่อลั่นๆเลย นี่ อาจารย์ทุยเรา เริ่ม จะทำทางลงมานะ ลงมาข้างล่างฮะ ดูก็รู้เลยเนี่ยเริ่มเปิดแล้ว เปิดตรงนั้นให้กว้างขึ้นมาฮะ ถ้าไม่เปิดตรงนั้น แสดงว่าแกต้องทำตรงนั้นเป็นทางขึ้นแน่นี่ เพราะว่าปากสโลปแกดึงเข้าไปแล้วดึงเข้าไปเกินแล้ว สงสัยจะเป็นทางขึ้นลงของหกล้อดั้มครับ ออกไปแล้วครับ ยางนี่ก็ยังตัดไม่เสร็จนะโอ้ยตัดเสร็จแล้วดิแต่ยังขนออกไปไม่หมด นู่น รถคีบไม้ยังจอดอยู่นู่น รอรถ มาเอาไม้ฮะรอรถมาขนไม้ฮะรถ10 ล้อรถพ่วง ตัดเสร็จแล้วฮะแต่ยังขนออกไปไม่หมด บรรยากาศยามเช้าเช้าที่นี่ก็ยังคงหนาวเช่นเคยฮะแต่วันนี้พิเศษหน่อยรู้สึกว่า ลมจะแรงฮะ แหนดูฝุ่นก็รู้ฮะ ลงไปทางนู้นเลย เดินพามาดูรอบบ่อเลยโอ้น้ำใสจริงๆนะ มองเห็นผิวดินพื้นข้างล่างเลยฮะ น้ำแค่นี้ไม่ใช่ปัญหาครับเดี๋ยว ตั้งเครื่องสูบ บินซินฮะเครื่องเล็กๆเดี๋ยวขนมาจากบ้านมาสูบแป๊บเดียวฮะน้ำแค่นี้ผมให้เต็มที่ไม่เกิน 10 นาที 20 นาทีก็แห้งฮะเนี่ย เพื่อให้ง่ายต่อการทำงานครับ ถ้าเราไม่สูบน้ำออกก็ได้นะ แต่เราจะต้องเปิด ดินตรงนี้ให้กว้างขึ้นฮะ พอเปิดให้กว้างขึ้นแล้วเราก็ล้วงตรงนี้ให้ได้ระดับความลึก แล้วค่อยปล่อยน้ำลงมาก็ได้ฮะ นี่ เดี๋ยวดูก่อนว่าจะเอาแบบไหน งานเป็นแบบไหนฮะ งานเป็นแบบไหนก็คือว่า ถ้าเขาอยากได้ดินข้างล่าง ผมก็ต้องลงทุนสูบครับเพราะว่า หน้าดินเนี่ย ผมไม่อยากจะเอาไปฮะ เอาไปคือประเภทที่ว่าถ้าเจ้าของเขาไม่เลือกดินนะ ผมจะเอาดินข้างล่างให้เขาครับแล้วเก็บหน้าดินเอาไว้ครับเพราะว่าหน้าดินเนี่ย ยังไงมันก็ขายได้ง่ายกว่าดินข้างล่างฮะณตอนนั้นผมก็คงจะต้อง สูบน้ำในกรณีที่ว่า คนเอาหน้าดินยังไม่มีเนาะมีแต่เอาดินชั้นล่าง ทีเนี้ย เจ้าก้านยาวยังเปิดดินตรงนี้ออกไม่ได้ฮะ ผมก็ต้องสูบน้ำออกแต่ถ้ามีคนเอาหน้าดินแบบนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆฮะเปิดให้กว้างขึ้นกว้างขึ้นก็ ไม่ต้องเอาเครื่องสูบน้ำมา พอเปิดกว้างปุ๊บเราล้วงตรงนี้ให้ลึก ลึกแล้วก็ปล่อยน้ำตรงนู้นมาฮะแต่ถ้าไม่มีก็ต้องไปเอาเครื่องสูบน้ำมาสูบ เครื่องเล็กๆครับสูบแป๊บเดียว ไม่ถึง20 นาทีก็แห้งฮะ ดูเลยฮะ ลมแรงไม่แรงก็ดูฝุ่นเอาฮะ ปลิวให้ว่อนเลยวันนี้ลมแรงจริงๆฮะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดู ตรงนู้นดีกว่าฮะ หัวหน้าอาจารย์ทุยเรากำลัง จะทำทางลงนะ นี่ถ้าเอาเกาะกลางตรงนี้ออกได้นะ ก็ไม่ต้องสูบน้ำ แต่ถ้าอยากให้ทำงานง่ายก็เอาเครื่องมาสูบน้ำเลยก็ดี จะได้ทำงานสะดวกง่ายฮะ เดี๋ยวไปดูดิว่า มันจะขึ้นได้ไหม ดินข้างล่างเราก็ยัง มันก็แข็งอยู่นะ แต่มันยังหมาดๆอยู่ฮะ เห็นไหม เนี่ย ดินมันยังหมาดๆอยู่เลยฮะ ถ้าเราล้วงเอาดินข้างล่าง ขึ้นไปปู ทำทางขึ้น ผมว่างานนี้มีลั่นแน่ ลั่นเฉพาะช่วงแรกๆครับช่วงที่ว่า กำลังวิ่งขึ้นบ่อเพราะว่าดินมันยังหมาดๆอยู่ ถ้าเอาดินที่นี่นะ แต่มันก็มีอีกกรณีหนึ่งฮะคือบ่อผมมันมีอีกบ่อหนึ่ง ใกล้ๆกับบ่อนี้ฮะเป็นดินผสมลูกรังฮะ ถ้าลงทุนเอามาสัก10 รถนะ เอามาปูทำทางก็ได้นะ กรณีถ้าว่าไม่อยากทรมานรถหกล้อดั้ม ก็ ยอมลงทุนฮะ ไปขนมาฮะไม่ห่างครับห่างจากนี่ประมาณสัก500 เมตรได้ฮะ แค่ย้ายเจ้าก้านยาวไปแล้วไปเอา ดินลูกรังมาปูทำทาง มาปูนี่นะ กรณีที่ว่า ดินมันหมาดหมาดเนี่ยถ้าหมาดเนี่ยโหขึ้นยากเลยฮะผมบอกเลยขึ้นยากกว่ามันจะแห้งกว่ามันจะหายหนืด อ่ะเดี๋ยวเราค่อยมาติดตามกันครับว่าการลงบ่อชั้น2บ่อนี้ เราจะใช้วิธีไหนฮะ จะโยกดินจากที่อื่นมาปูทำทาง หรือเราจะเอาดินจากนี่มาทำทางดินจากในสระนี่เลยขึ้นมาทำทาง อาจารย์ทุยเราเริ่มแต่ง slope แล้วนะเฮ้ยไม่ใช่แต่ง slope ดิทำทางครับทำทางขึ้นให้มันลาดเอียงฮะ วันนี้หกล้อดั้มมากันแค่6 คันครับขาด หัวหน้าแม็กไปคันหนึ่งเนื่องจากว่า ยายได้เสียชีวิต เสียได้2 วันแล้วแหละ จะเผาแล้วก็เลยต้อง หยุด ลาหยุด 2-3 วันนี่แหละฮะหัวหน้าแม็กครับหกล้อร่วมนะไม่ใช่แม็กขับรถไถนะ ชื่อแม็กเหมือนกันครับแต่เป็นแม็กหกล้อร่วมครับวันนี้ก็เลยวิ่งกัน6 คันครับ บ่อ2 ไร่เรายังไม่เสร็จนะยังคงไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆงานก็ยังไม่หมดครับ แต่มันน้อยลงก็เลยมา ทางนี้ก่อนทางนี้งานด่วนครับ เลยย้ายมางานด่วนก่อนเดี๋ยวค่อยกลับไปเก็บงานครับงานยังเหลืออยู่ แต่เราจะต้องไปทางที่ด่วนก็ งานไหนด่วนแล้วก็เยอะเราจะไปทางนั้นก่อนนะ ช้าไม่ได้ครับทุกวันนี้ช้าไม่ได้ ช้าแล้วหมด อดครับ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆฮะโอ้ ยากนะเนี่ย เจอดินแบบนี้ จะลงชั้น2นี่ยากเลยนะ มันหมาดๆฮะ ทีแรกกะว่าจะล้วงเอาความลึก ทีเดียวฮะ แต่ในหน้าสั่งไว้ว่าหลังปีใหม่จะมีคนสั่งดินชั้นล่างอยู่ประมาณ 200-300 รถครับ นี่ฮะ เราก็เลยบอกว่าเดี๋ยวรอดูสถานการณ์ก่อนว่าน้ำมันออกเยอะไหม มากน้อยขนาดไหนและดินชั้นล่างจะเป็นยังไงฮะ ก็อย่างที่เห็นครับน้ำก็ มีซึมออกมาฮะ แต่หน้าดินสวยมากเลยนะนี่หนาด้วย หนาร่วมประมาณเกือบ2 เมตรกว่าฮะหน้าดินเนี่ย อ้าวเดี๋ยวคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันครับเดี๋ยวเรามาติดตามกันครับว่าทีมงานบุญรอด อาจารย์ทุยเจ้าก้านยาว จะทำยังไงลงชั้น2ครับกรณีเจอ ดินหมาดๆเปียกๆแบบนี้ จะขึ้นได้ไหมจะลงได้ไหมชั้น2เดี๋ยวเราคอยติดตามนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนครับ สำหรับคลิปนี้บุญรอดกล่าวคำว่าสวัสดีครับ